กันขึ้นนะครับโต้เถียงกันไปอะไรไปนะครับ ตำรวจท่านนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเราไปใช้คำว่าตำรวจไม่ได้ครับ ถ้าเกิดท่านจะพูดต้องบอกว่าอดีตตำรวจ นะครับอดีตตำรวจนะฮะ อดีตตำรวจเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลครับ เป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลนะครับก็ ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ขณะปฏิบัติหน้าที่ ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน โทษหนักนะครับโทษถึงกับขั้นจำคุกนะครับนะฮะเป็นความผิดเฉพาะบุคคลครับไม่ใช่อยู่ยังท่านเกษียณไปแล้วไม่ใช่ อยู่ในยศในตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่า ยึดถือไม่ได้ครับ ตำแหน่ง ในอดีตเกษียณไปแล้วเนี่ยต้องหมดสภาพไป เราเป็นชาวบ้านแล้วครับนะฮะเพื่อนเพื่อน ที่รับราชการอยู่เวลาเราเกษียณไปแล้วเนี่ยจะไปเอาความยิ่งใหญ่ในอดีตมาพูดไม่ได้แล้วนะ ต้องทำใจนะครับท่านหมดสถานภาพไปแล้ว นะครับ ผมนอบน้อมถ่อมตนครับผมยกมือไหว้ไปหมดแล้วครับยกมือไหว้ไปหมดนะฮะ เขาบริการดีฮะมา ไปที่ไหนก็ไม่มีปัญหาฮะ ผมไปที่ไหนก็ไม่มีปัญหาครับ เรื่องเขมรสรุปไปแล้วนะครับผมคิดว่าผมประเมินสถานการณ์ว่าคงไม่มีการรบกันแล้วครับ ผมประเมินสถานการณ์นะครับ คงไม่มีการรบกันครับ แต่ว่า พอผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเขมรออกมาพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น ทางเราก็อาจจะโต้ตอบด้วยการปิดด่าน ว่าถ้าคุณคิดอย่างนั้น ยังไม่ได้เจรจาเลยว่าเป็นพื้นที่ใครคุณบอกเป็นพื้นที่คุณซะแล้ว การเจรจามันก็ไม่พบความสำเร็จแล้วครับก็ปิดด่านก็เลิกคบกันไปนะครับ คุณก็อยู่ส่วนคุณไทยก็อยู่ส่วนไทยเขมรก็อยู่ส่วนเขมรนะฮะ ไอ้ทหารเขมรที่ตุยไปหนึ่งรายนั้นเรายังไม่ทราบนะครับว่า สาเหตุการตุยเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากภาวะความเครียดหัวใจวายตุยไป หรือว่าเกิดจาก กระสุน กระสุนก็ต้องดูว่ามาจากฝ่ายใคร มาจากฝ่ายคุณ ไปลั่นโดนกันเองหรือเปล่า นะครับไปลั่นโดนกันเองหรือเปล่า หรือไปจากฝ่ายไทยนะฮะ ต้องดูรายละเอียดครับ นะครับแต่นี่ไม่ได้ ดูรายละเอียดแล้วก็ ตุยไปแล้วก็บอกว่าฝ่ายไทย ไป ยิงเขาตุยนะฮะ มันยังไม่แน่ชัดนะครับมันยังไม่แน่ชัดนะฮะยังไม่แน่ชัดนะครับ เมื่อสักครู่ฝนตกแรงมากครับแรง นะฮะ ท่านเชื่อไหมว่าแม้แต่ผมไม่รู้นะฝ่ายทหารนะฮะ เวลากระสุนมันลั่นเนี่ย ตอนสมัยที่ผมปฏิบัติงานร่วมกับทางฝ่ายทหารนะครับและผมเป็นผู้จัดการเหตุการณ์นะครับ ผมประชุมปล่อยแถวจบภารกิจเนี่ยเราก็มาเรียกรวมพลเพื่อนับยอดนะครับว่า ยอดเราครบหรือเปล่านะครับกระสุนที่บรรจุอยู่ในรังเพลิงเนี่ย ผมก็บอกว่า ถอด แหนบบรรจุกระสุน เคลียร์กระสุนเอากระสุนออกจากรังเพลิง เขาก็ทำตามถอดกระสุนเคลียร์กระสุนแคะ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  และโดยหลักการฝึกของทหารตำรวจเขาก็จะหันขึ้นฟ้าแล้วก็เหนี่ยวไกทิ้งเพื่อให้รู้ว่ารังเพลิงเคลียร์จริงตุ้มลั่นต่อหน้าผมเลยนะครับนี่ขนาดเราเนี่ยฝึกหนักนะ ของเราฝึกหนักนะครับเอาผมเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ แล้วเวลาปะทะกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจปิดล้อมคนร้ายเนี่ยกำลังคนไม่มากครับ7 คน 8 คนไม่ถึง10 คนนะครับ มันไซไงกระสุนบรรจุคารังเพลิงเข้าไว้แล้วมันไซมันสั่น ปืดลั่นใส่กันเอง ตำรวจทหารไทยก็เยอะครับลั่นใส่กันเองครับ ลั่นใส่กันเองนะครับ ลั่นใส่เข้าข้างหลังท้ายทอยเปิดเลยนะครับ เอาไอ้เรื่องเนี้ยเอาเรื่องที่ เทอร์มินอลวันที่โคราชเนี่ย นะครับเทอร์มินอลวันที่โคราชตำรวจเข้าไปเพื่อชาร์จจับคนร้ายคนเดียวเนี่ย ยังมีลั่นโดนกันเองตุยไปเลยนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่อง soft ดีกว่านะอีติ๊กมันจ้องอยู่เดี๋ยวมันจะบล็อกผมไปอีกนะครับเมื่อเช้ามันก็เตือนมาแล้วนะครับ มันตื่นเต้นฮะมันไซส์เนี่ยมันตื่นเต้นครับมันตื่นเต้นนะมือไม้สั่นหมดแล้วครับมันตื่นเต้นฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะลั่นโดนกันเองนะฮะมา น่าจะลั่นโดนกันเองนะครับ หรือถ้ากระสุนไปจากฝั่งไทยก็ ค่อยมาพิสูจน์ทราบกันว่าใครเริ่มต้นก่อนนะฮะว่าใครเริ่มต้นก่อน เวลาคนมาเป็นทหารเนี่ย เรามาจาก เกณฑ์ประชาชนมานะครับให้มา เป็นทหารนะครับทั้งของไทยของกัมพูชานะครับ และมันไม่ได้มีความเก่งกาจพอเอาไปฝึกเนี่ยแม้แต่ให้กว้างลูกแตกเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ดึงสลักแล้วก็กว้างไป 1,001 1,002 1,003 1,004แล้วก็แตกปุ้มนะครับบางคนเนี่ย พอดึงสลักแล้วแม่นสั่นครับสั่น งัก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 ปล่อยหล่นลงในนั่นเลยนะครับ หล่นที่ตัวเองถ้าครูฝึกไม่เร็วนี่ก็ตุยอีกนะครับ นี่สภาพข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ยหนูไม่ต้องห่วงเราไม่เสียดินแดนแล้วครับนะครับไม่เสียดินแดนแล้วครับไม่เสียดินแดน ไม่เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวครับ นะฮะไม่เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ ราชอาณาจักรไทยไม่เสียดินแดนให้ใครแม้แต่นิ้วเดียวครับ เอาว่าหนักๆสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เรายังเอาตัวรอดมาได้เลยนะครับไทยเก่งครับ ไทยเก่งนะฮะ
มี FC บอกว่าไปเจอคลิปที่บอกว่ายิงกันเองเพื่อนจะโยนความผิดให้ไทย
อะไรนะ
FC บอกว่าไปเจอคลิปที่เขาบอกว่ายิงแกเองอะพ่อเพื่อนจะโยนความผิดให้
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ ถ้ายิงกันเองเพื่อจะโยนความผิดให้ไทยคงจะไม่สร้างสถานการณ์ถึงขนาดนั้นน่ะ แต่ว่า ผมว่า ลั่นมากกว่านะ ผมว่านะฮะผมว่าลั่นมากกว่านะครับเพราะว่าเขาใช้อาวุธประจำกายของทหารฝ่ายกัมพูชาจะใช้ปืนอาก้า AK47 นะครับ เวลาบรรจุกระสุนเข้ารังเพลิงแป๊บเข้าไปเนี่ยนะฮะ แล้วเวลาจะวิ่งเพื่อจะหลบโคนต้องมนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นมันไซนะฮะลั่นปกเข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดปะทะกันจริงแล้วก็เป็นจากการกระทำของฝั่งไทยมันน่าจะตุยมากกว่านี้นะครับน่าจะตุยมากกว่านี้ นะฮะ เราไม่รู้สาเหตุการตุยฮะ ถ้ามันมีการปะทะกันจริงก็จะเดือดร้อนประชาชนแถวโน้นนะครับแถวบริเวณแนวชายแดนครับไม่เดือดร้อนเข้ามา ถ้าคนบริเวณอื่น บริเวณด้านในมาไม่ต้องกลัวเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับมาเนี่ยฮะ ท่านไม่ต้อง ตกใจนะฮะไม่ต้องตกใจเลยนะครับ เครื่องบินรบทางกัมพูชาเขาก็มี ไม่กี่ลำอ่ะ บินได้หรือเปล่าไม่รู้เสียอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ของเราเนี่ยโอ้โห มีมากกว่าเขา100 เท่า นะครับมีมากกว่าเขา100 เท่านะครับ เขาไม่กล้ารบกับเราแล้วครับนอกจากงองแงงงองแงงอยู่ตรงนั้นนะครับพอเราทำอะไรเขาหน่อย ก็จะเอาไปฟ้องศาลโลกนะครับว่า เรารังแกเขานะฮะเรารังแกเขาไอ้ฮะใช้วิธีอย่างนี้อีกนะฮะ ผมคิดว่ามาตรการปิดด่านเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยมันคงเจรจาไม่รู้เรื่องนะครับเจรจาไม่รู้เรื่อง สาเหตุที่ผมมองว่าการเจรจายังไม่รู้เรื่องเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ทับซ้อน ถ้าคุณถอยผมก็ถอย ตอนนี้ทางโน้นบอกสมเด็จฮุนเซนท่านบอกว่าเป็นพื้นที่เขมร นะครับแล้วก็จะไม่ยอมถอยถ้าอย่างนี้ ก็ปิดด่านอย่าไปคบกับเขาครับนะครับเลิกคบไปนะครับเลิกคบกันเลย คุณก็อยู่ส่วนคุณ ไทยก็อยู่ส่วนไทยนะครับประชาชนคนไทยไม่เดือดร้อนแล้วครับ ไม่เดือดร้อนแล้วครับ ทหารเนี่ย เขาจะยึด หลักว่าปกป้องอธิปไตยของไทยไม่ให้ใครลุกล้ำเข้ามาอย่างเด็ดขาด นะครับเขาปกป้องประเทศไทยนะครับ นักการเมืองไปสั่งอะไรที่มันนอกกรอบ ทำให้เราต้องเสียอธิปไตยเหนือดินแดนไทยเนี่ย ผมว่าเขาไม่ฟังแล้วครับ แล้วผมคิดว่านักการเมืองเขาไม่กล้าไปสั่งอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวสั่งอย่างนั้นเดี๋ยวก็ มีเรื่องนะครับมีเรื่องนะครับ ทหารไม่ใช่ตำรวจนะครับตำรวจนี่ <laughs> นักการเมืองสั่งยังไงก็ปฏิบัติตามหมดครับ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  แต่ทหารนี่ <laughs> ไปสั่งผิดหลักผิดการนี่ไม่ได้นะครับ เขาไม่ฟังนะครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยเวลามีสถานการณ์เนี่ย เวลาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยทหารเป็นใหญ่เลยนะครับ ทหารเป็นใหญ่เลยนะครับ แม่ทัพก็สามารถประกาศกฎอัยการศึกได้ครับสมมติแม่ทัพภาคที่2ประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เนี่ย เขาไม่ฟังใครเลยนะครับเขาไม่ฟังใครเลยนะครับ เขาจะต้องตัดสินใจเองนะครับมาเนี่ย นักการเมืองเขาจะฟังคำแนะนำจากทหารนะครับจะฟังคำแนะนำจากฝ่ายทหารก่อนนะครับว่า จะเอาอย่างไงดีจะปฏิบัติยังไงดีอย่างนี้นะครับ เหมือนกับนายกรัฐมนตรีของเราสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย ฝ่ายทหารบอกว่า ต้องโต้ตอบ ท่านก็อนุมัติให้โต้ตอบครับนะครับ มันถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันรักกันจริงเนี่ยนะพึ่งพาอาศัยกันมันก็ไม่ควรมาขุดคูเลตครับ มาตั้งท่าอย่างเงี้ยนะครับคนจะคุยกัน เป็นเพื่อนกันไอ้เหี้ยมากำหมัดใส่กันอย่างนี้มันก็ไม่ดี นะครับ <laughs> มันก็ไม่ดีฮะมันก็ไม่ดี ทหารไทยไม่กลัวอะไรครับ กลัวอย่างเดียว กลัวเมีย นะครับกลัวเมีย <laughs> กลัวรองลงมาคือ ไอ้ร้านค้าสวัสดิการคิดบัญชีตอนไปเชื่อเหล้ามากินระหว่างเดือนและคิดบัญชีเงินเดือนไม่พอ กลัวสองอย่างครับกลัวเมียกับกลัวร้านค้าสวัสดิการคิดบัญชีเงินที่ไปค้างค่าเหล้าเขาไว้ นะฮะ <laughs> เขามีสวัสดิการไง จะกินเหล้ากินเบียร์อะไรก็ไปเชื่อไว้ก่อนเชื่อไว้ก่อนสิ้นเดือนเงินเดือนออกก็ต้องไปเคลียร์นะครับ เคลียร์แล้วเงินเดือนโดนหักหมดก็เมียด่าสิคราวนี้นะครับ <laughs> นะครับเมียด่านะฮะ และทหารไทยไปนอน แนวชายแดนนี่ไม่ต้องกลัวลำบากครับ ไม่ต้องกลัวลำบากเขาโล่งใจซะอีกนะครับไม่ต้องฟังเสียงเมียบ่นนะครับให้ไปนอนสักเดือนสองเดือนก็ได้ นะครับเขาสบายใจด้วยครับมา ไอ้พวกเราไม่ต้องกลัวถ้ามันตรึงกำลังกันอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวระดมทุนนะครับเอาสิ่งของอาหารการกิน ไปสนับสนุนนะครับเราพวกเราเป็นคนไทย เลือดรักชาตินะครับ แล้วเปิดบัญชีเลยนะครับเปิดบัญชีสนับสนุนนะครับมาเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ข้าราชการเงินเดือนไม่เหลือแล้วครับมาเนี่ยไหนจะต้องผ่อนรถผ่อนบ้านไหนจะค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยอะไรด้วย มันไม่ค่อยเหลือแล้วครับไม่ว่าข้าราชการหน่วยไหน ตำรวจทหารครู เงินเดือนไม่ค่อยเหลือครับ
มีคนคอมเมนต์ว่าเมียด่าแต่ว่าเมียรักมากค่ะ
โอ้โห <laughs> มันแก่ง่ายตายยากครับพวกบรรดาเมียเนี่ยนะครับมาเนี่ย แก่ง่ายตายยากปากมากนะครับเสียงดังนะฮะ ครบองค์ประกอบครบนะฮะ